สวัสดีครับต้อนรับสู่ยักษ์อยากเล่านะครับเอาละครับซีรีส์ถาม ChatGPT กลับมาอีกครั้งนะครับหลังจากที่ผ่านพ้นไปเรื่องของกองหน้าตัวเป้าเรื่องของแบ็กซ้ายหลายคนแบบอืมอยากได้แบ็กขวาหน่อยครับพี่เพราะว่าซีซั่นหน้าเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจครับว่าเมื่อไม่มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วลิเวอร์พูลจะจัดการอย่างไรจะดันคอนเนอร์แบรดลีย์มาอย่างเต็มตัวเลยไหมหรือจะมี คนอื่นๆเข้ามาเพราะว่าล่าสุดเนี่ยประเด็นมันก็มี ข่าวเชื่อมโยงกับทางเจเรมี่ ฟริมปงใช่ไหมฮะของเลเวอร์คูเซ่นอ่ะวันนี้ลองลองมาคุยกับ ChatGPT อีกครั้งหนึ่งครับว่าเขามองเรื่องนี้อย่างไรนะครับ เริ่มที่ประเด็นแรกก่อนครับผมก็ถามไปแบบนั่นแหละฮะเออเทรนต์ย้ายออกไปแล้วใครจะขึ้นมาแล้วก็มีชื่อของคอนเนอร์แบรดลีย์มีชื่อของโจโกเมสนู่นนี่นั่นผมก็ พุ่งประเด็นไปที่ของแบรดลีย์นั่นแหละครับว่าเฮ้ยลองคุยซิแบบอย่างจริงจังวิเคราะห์หน่อยซิว่าแบรดลีย์เนี่ยจะสามารถขึ้นมาทดแทนการขาดหายไปของเทรนต์ได้จริงๆหรือเปล่านะครับ ChatGPT บอกว่า เอาจุดแข็งก่อนนะฮะของแบรดลีย์เนี่ยอ่ะแน่นอนครับเรื่องของเกมรับที่ดุดันอย่างเป็นธรรมชาตินะครับมีพื้นฐานเกมรับที่ดีมากอยู่แล้วครับตัดบอลเก่งปะทะดีวิ่งไล่ press เร็วเข้าสกัดแม่นยำนะฮะซึ่งถ้ามองจากจุดนี้เนี่ยเทรนต์ก็จะโดนวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของเกมรับเยอะหน่อยถูกไหมครับ อีกเรื่องที่เป็นจุดเด่นก็คือพละกำลังกับความเร็วครับสภาพร่างกายนะฮะวิ่งขึ้นลงได้ตลอด เก้าสิบ นาทีนะครับเหมาะกับระบบการบีบพื้นที่ของลิเวอร์พูลนะครับซึ่งใน ยุคของคล็อปก็ทำให้เห็นแล้วจนมาถึงยุคของอาร์เน สล็อตก็ถือว่า ทำได้ดีนะครับ character ดีครับจิตใจเป็นนักสู้อันนี้ทุกคนเห็นอยู่แล้วเนาะ เล่นแบบเออใจมันได้เด็กมันสู้อะไรประมาณนั้นแต่มันก็มีจุดด้อยแหละครับที่ต้องพัฒนานะฮะ เรื่องของเกมรุกอ่ะถ้าถ้าวัดจาก ลูกครอสการเปิดบอลเนี่ยอันนี้เทียบเทรนไม่ได้อยู่แล้วเรารู้กันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งอาจจะต้อง ปรับเปลี่ยนในเรื่องของวิธีการเล่นหรือการโจมตีอีกเรื่องก็คือประสบการณ์ในระดับสูงครับหมายถึงว่าการเล่นในเวทีใหญ่ แล้วยืนระยะได้สม่ำเสมอ อ่ะตรงนี้ที่ เรายังต้องรอดูครับว่าแบรดลีย์จะจะรับมือกับมันได้หรือเปล่าโอเคครับเคยขึ้นมาเล่นใน ช่วงเวลาของเยนคล็อปตอนที่เทรนต์มีการบาดเจ็บยืนระยะได้ก็ก็ประมาณหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วถ้าถ้าขึ้นมาเป็นตัวเลือกแรกเลยเนี่ยแบรดลีย์จะทำได้ดีขนาดไหนก็ยังมีเครื่องหมายคำถามอยู่คราวนี้มาดูที่บทสรุปครับ ChatGPT บอกว่าแบรดลีย์มีศักยภาพขึ้นมาเป็นตัวจริงได้ครับแต่ขึ้นอยู่กับว่า จะเข้าระบบ มากน้อยแค่ไหน ถ้าเน้นเกมรับ พละกำลังวินัย แบรดลีย์จะได้ไปต่อแน่ๆแต่ถ้าแบบเฮ้ยต้องการฟูลแบ็กที่ครอสบอลในระดับ Playmaker ถ้ายกแบบ อย่างเควินเดอบรอยแบบนี้นะครับแบบเทรนด์ที่เคยทำได้เนี่ยก็อาจจะต้องหาคนที่มาแบ่งเบาภาระหน่อยซึ่งพอหยิบจับไปเปรียบเทียบกับคนที่มีข่าวใช่ไหมอ่ะโดยเฉพาะคนแรกก็คือเชอรี่ฟริมปงเนี่ยแหละครับของเลเวอร์คูเซ่นเพราะล่าสุดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาใช่ไหมฮะก็หนึ่งในทีมงานเอเจนต์ส่วนตัวของฟริมปงเนี่ยก็อัพ story ครับว่าเออกำลังทำงานอยู่ในอังกฤษนะอ่าอยู่แถวแมนเชสเตอร์นะซึ่งมันก็ใกล้กับลิเวอร์พูลเนาะพูดถึงฟริมปงนะครับจุดเด่นแน่ๆครับความเร็วนะฮะจัดจ้านมาก วิ่งแบบโอ้โหทะลุทะลวงเกมรุกสุดจัดนะฮะยิงประตูแอสซิสต์ได้อยู่ในระดับ เป็นตัวริมเส้นเลยเป็นเป็นปีกได้เลยอ่าประมาณนั้นนะครับแต่จุดด้อยจุดที่น่ากังวลก็คือเรื่องเกมรับนี่แหละครับเหมาะกับระบบวิงแบ็กมากกว่า การเล่นเป็นฟูลแบ็กนะครับ ถ้าเล่นในระบบแบบที่เล่นอยู่กับเลเวอร์ก็คือ สาม สี่ สาม เนี่ยเราเห็นภาพชัดอยู่แล้วแต่ถ้ามาเล่นในระบบฟูลแบ็กเป็นหลังสี่เนี่ย back four เนี่ยมันจะต้องมีการปรับยังไงบ้าง ซึ่งอันนี้ขึ้นอยู่กับสล็อตแล้วนะครับว่าถ้าได้มาจริงแล้วจะทำทำแบบนั้นได้จริงหรือเปล่านะครับซึ่งอันนี้มันขึ้นอยู่กับโค้ชแล้วแหละครับว่าจะปรับจูนอย่างไรส่วนเรื่องค่าตัวเนี่ยมันก็มีรายงานใช่ไหมครับว่ามีค่าเซ็นสัญญาอยู่ที่ราวๆ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านยูโรครับ ก็ไม่ได้เป็น ตัวเลขที่ ที่ สูงเกินจริงอะไรขนาดนั้นพอ พอคุยกันได้ แล้วในเนื้อหาข่าวล่าสุดก็มีการบอกว่า อาจจะได้แบบจ่ายก้อนเดียวด้วยนะอาจจะมีการแบ่งจ่ายผ่อนสี่งวดอะไรต่างๆนานามันเลยทำให้การลงทุนถ้าหากเป็นไปจริงนะฮะถ้าหากเกิดขึ้นจริงในดีลนี้เนี่ยการลงทุนก็จะเริ่มต้นแบบไม่ได้จ่ายก้อนเต็มก็จ่ายเป็นงวดๆไปถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับลิเวอร์พูลครับ คนต่อมาครับที่มีข่าวก็คือแวนเดอร์สันครับของโมนาโกนะฮะ เป็นแบ็คขวาจุดเด่นก็คือครบเครื่องทั้งรุกและรับ มีวินัย เข้าใจแท็กติกเข้าปะทะได้ดีนะครับแต่จุดด้อยก็คือยังไม่มีประสบการณ์ในลีกระดับท็อปนะฮะการแข่งขันแบบเข้มข้นอย่างพรีเมียร์ลีกเนี่ยต้องปรับตัวหรือเปล่าความเข้ากับระบบก็คือเป็นระบบที่ต้องการความ balance สองทางครับก็คือทั้งรุกทั้งรับนั่นแหละนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยแวนเดอร์สันถือว่าตอบโจทย์ครับค่าตัวเขาประมาณนะฮะประเมินอยู่ที่ราวๆ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านยูโรนะครับ อีกคนนะฮะที่โผล่มานะฮะเปโดร ปอโรครับ ของท็อตแนมฮอสเปอร์ คนนี้เนี่ย ผมเห็นแฟนๆลิเวอร์พูลหลายๆคนแอบเชียร์นะนะเพราะว่า ด้วยผลงานแหละนะครับหนึ่งแล้วก็ด้วยความเจนจัดที่เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอยู่แล้วนะครับเราก็เห็นฟอร์มเราเห็น การเล่นอยู่แล้ววิธีการนะครับ เกมรุกจัดยิงไกลดีเทคนิคเยี่ยมฟรีคิกก็ได้นะครับ จุดด้อยก็คือเกมรับที่ยังแบบกลางๆอยู่ครับปานกลางนะใช้ประมาณนั้นแล้วก็อีกอย่างก็คือเป็นสังกัดของทีมที่คู่แข่งร่วมลีกอ่ะเราก็ต้องว่ากันแบบนั้นเพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องค่าตัวเนี่ยมันอาจจะทะลุไปถึงในระดับห้าสิบล้านยูโรได้ถ้าอาจจะเกิดดีลนี้จริงๆนะครับซึ่งอาจจะเป็นค่าตัวที่ฝั่งของลิเวอร์พูลหรือเฟนเวย์อาจจะมองว่ามันสูงเกินไปต้อง ใช้พละกำลังในการเจรจาพอสมควร ซึ่ง เปโดร ปอโรเนี่ยนะฮะก็เหมาะกับทีมที่ต้องการ แบ็กเกมรุกนะฮะที่เสริมมิติทางริมเส้นได้ผมว่าตรงนี้มันก็ชัดเจนเพราะปอโรก็พิสูจน์อยู่ในเวทีพรีเมียร์ลีก ได้อย่างยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ผมก็โยนต่อยครับว่าอ้าวแล้วถ้า นอกเหนือจากนี้ล่ะ มีแบ็คขวาคนไหนที่น่าสนใจบ้างอาจจะยังไม่ได้มีข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลหรอกนะครับแต่ว่าถ้าลองถ้าลอง ค้นหาข้อมูลแล้วแบ็คขวาคนไหนมันน่าสนใจบ้าง ในลีกของยุโรปณตอนนี้ ชื่อแรกที่โผล่เข้ามาคือริสเจมส์ครับของเชลซีกัปตันทีมเชลซีด้วยนะครับอันนี้มันก็น่าสนใจจริงแหละครับเพียงแต่ว่าด้วยด้วยสภาพ อาการบาดเจ็บหรือด้วยการที่อยู่กับเชลซีการเป็นนักเตะคนสำคัญเป็นกัปตันทีมเนี่ย มันก็จะยากอยู่แล้วแหละนะครับแต่ทุกคนก็รู้ครับว่าเจมส์ก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่มีศักยภาพนะครับครบเครื่องนะฮะรุกรับได้จ่ายแม่นนะฮะ ฟรีคิกได้นะครับมีประสบการณ์ในใน ลีกใหญ่หรือทีมชาติมาแล้วแต่จุดด้อยก็คือเจ็บบ่อยเนี่ยแหละครับเจ็บบ่อย ความเป็นไปได้เนี่ย ChatGPT บอกว่าน้อยครับทั้งเรื่องของการเป็นคู่แข่งโดยตรงนะฮะทั้งเรื่องของค่าเหนื่อยที่แพงแน่ๆทั้งเรื่องของอาการบาดเจ็บอีกนะครับซึ่งตรงนี้ก็พอจะนึกภาพตามได้แหละครับว่ายากจริงๆสำหรับริสเจมส์ คนต่อมาครับเดเวนเรนช์นะครับดาวรุ่งของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมครับนะฮะตรงนี้เนี่ย ChatGPT บอกว่าจุดเด่นคล้ายๆกับแบรดลีย์ครับเกมรับดีวิ่งขึ้นลงเก่งจ่ายบอลใช้ได้นะครับเหมาะกับทีมที่อยากปั้นดาวรุ่งสไตล์อาแจ็กเน้นเทคนิคและก็วินัยนะครับค่าตัวเนี่ยประเมินอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นนะฮะความเป็นไปได้ถือว่าสูงครับถ้าหากลิเวอร์พูลจริงจังนะครับอยากจะได้ใครสักคนหนึ่งเข้ามาเป็นคู่แข่งของคอนเนอร์แบรดลีย์เนี่ยเดเวนเรนช์น่าสนใจครับด้วยอายุการใช้งานสามารถพัฒนาได้ค่าตัวอาจจะไม่สูงมากนักเออเป็นหนึ่งชื่อที่ไม่ได้อยู่ในสารระบบแบบชัดเจนนะพอมาเจอแบบเออก็นึกขึ้นมาเออก็น่าสนใจจริงๆคนต่อมาครับอีวานเฟรสเนดาครับของ Sporting Lisbon นะครับเป็นดาวรุ่งที่มีการอ่านเกมดีมากครอสบอลแม่นมีพื้นฐานเกมรับแน่นนะครับแต่จุดกังวลนะนิดหน่อยก็คือยังไม่เคยผ่านเวทีระดับใหญ่ครับประสบการณ์น้อยนะครับแต่ก็เป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่หลายทีมจับจ้องอยู่นะครับเหมาะกับทีมที่อยากวางแผนระยะยาวและลงทุนกับศักยภาพครับ คือสามารถเติบโตได้ ก็เป็นหนึ่งช้อยที่ถ้าจะมองว่าเอามาเป็นคู่แข่งหรือเป็นตัวเบียดแย่งตำแหน่งตัวจริงกับคอนเนอร์แบรดลีย์ก็น่าสนใจครับ ความเป็นไปได้ ChatGPT ให้อยู่ที่ปานกลางเท่านั้นนะครับ มาโลกุสโตนะฮะของเชลซีเป็นหนึ่งคนครับที่โผล่เข้ามาจัดจ้านความเร็วสูงนะฮะเติมเกมรุกได้ดีครอสแมนนะครับแต่เกมรับก็ยังมีเครื่องหมายคำถามเหมือนเดิมครับยังไม่ค่อยแน่นพอเท่าไหร่มีข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นบ่อยนะครับถ้าต้องการแบบแบ็คแบ็คสายบุกแบบจัดๆกุสโตชัดมากครับ แต่ความเป็นไปได้ ใช้คำว่าต่ำเลยครับ <laughs> น้อยมากครับเพราะว่าอยู่กับเชลซีแล้วจะปล่อยมานะเชลซีเขากำลังก็สร้างทีมไปในทิศทางที่มันถูกต้องอ่ะก็คงยากครับอีกหนึ่งคนครับอาร์นามาร์ติเนสครับของชิโรนาครับ เกมลุกดีครับเล่นในทางแบ็คขวาเซนเตอร์ ผ่านบอลแม่นนะครับตอนนี้เนี่ยเคยมีข่าวมาทั้งบาร์เซโลนาแล้วก็แอตเลติโกมาดริดนะครับ ค่าตัวอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ล้านยูโรนะครับถ้าต้องการฟูลแบ็กที่ครบเครื่องหน่อยอเนกประสงค์นะครับมีลูกเล่นหลากหลายเล่นในหลายตำแหน่ง อาร์นามาร์ติเนสอาจจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจครับ บทสรุปก็คือถ้าอยากจะได้ดาวรุ่งที่เข้ามาเบียดแย่งตำแหน่ง แล้วในราคาที่คุ้มค่ามีศักยภาพที่สามารถเติบโตได้เดเวนเรนจ์ เฟรสเนดาน่าสนใจครับเช่นเดียวกับอาร์นาวมาติเนส แต่ถ้าอยากได้แบบตัวจริงที่มาแทนเทรนต์เลยนะฮะแต่ต้อง จ่ายสูงหน่อยนะนะครับฟริมปงก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจครับเช่นเดียวกับเปโรปอโร แล้วก็ริสเจมสองคนหลังเนี่ยยากเรารู้อยู่แล้ว เพราะว่านอกจากจะ เ, เรื่องโอกาสเนาะที่จะปล่อยมาทีมคู่แข่งอย่างริสเจมก็มีอาการบาดเจ็บบ่อยอีกผมว่าไม่น่าจะอยู่ในเรดาร์นะครับ แต่ถ้าจะเชื่อมั่นในระบบก็แบรดลีย์วางไว้ก่อนเลยครับตั้งไว้ก่อนแล้วก็ดูสถานการณ์อื่นๆเช่นจะได้เซนเตอร์ฮาฟคนใหม่ไหมแล้วที่เหลืออยู่เนี่ยเจโรคอนซ่าก็พอจะเป็น backup ได้หรือเปล่าอะไรประมาณนั้น ก็หลากหลายครับหลากหลายหลากหลายมิติหลากหลายทางออก ถ้ามันจะเกิดขึ้นว่าเฮ้ยในตำแหน่งแบ็คขวาเมื่อไม่มีเทรนด์แล้ว ลิเวอร์พูลจะทำอย่างไรซึ่งถ้าปักหมุดแล้วก็ วิเคราะห์ จากส่วนตัวแล้วกันนะครับผมว่านะ ถ้าถามผมเนี่ย คอนเนอร์ แบรดลีย์จะได้รับโอกาสมากขึ้นแน่ๆครับ แต่ อาจจะมีใครสักคนนั้นเข้ามาซึ่งอาจจะเป็นฟริมปงก็ได้ที่กำลังมีข่าวชัดเจนอยู่เพื่อจะเข้ามาเบียดแย่งตำแหน่งกันหรือเพิ่มเติมความแตกต่างนะครับเพราะฟริมปงก็โอ้โห เกมรุกเนี่ยเต็มเหนียวฮะ แบรดลีย์ก็อาจจะต้อง หมุนเวียนกันไป หรือถ้าเป็นอีกสเปคหนึ่งก็คือถ้าไม่ได้ฟริมปงนะฮะพวกเดวินเรนช์หรือเฟรสเนด้าอะไรพวกนี้ ก็น่าสนใจครับสองคนหลังนี้อาจจะเข้ามาเพื่อเบียดแย่งตำแหน่งหรือคอย หรือคอยเป็น backup ให้กับคอนเนอร์แบรดลีย์ในโอกาสที่จะได้รับในฤดูกาลหน้า เอาแค่คร่าวๆประมาณนี้ครับ พอจะเห็นภาพเนาะพอจะเห็นชื่อ แต่สุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับอาร์เน่ สล็อตแหละครับรวมถึงทีมงานด้วยว่า จะจัดการอย่างไร ซึ่งตอนนี้ก็ต้องรอลุ้นแหละครับว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลนั้นจะได้แบ็คขวาคนใหม่มาหรือเปล่าหรือว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ต้องก็ได้ฮะก็วัดใช้แบรดลีย์ไป อีกคนก็ รอลุ้นให้โจโกเขาฟิตหน่อยเป็นตัว backup ไปหรือควอนซ่า backup ไปนะครับแต่ถ้าจะได้อีกคนมาก็ดีครับฟริมปงที่มีข่าวเรื่อยๆ ก็น่าสนใจถึงแม้ว่าในในส่วนตัวเนี่ย ผมก็ยังรู้สึกตะขิดตะขวงนิดๆนะว่าเอ๊ะ เล่นวิงแบ็กโดดเด่นมากๆแต่พอถ้ามาเล่นฟูลแบ็กแล้วมันจะมันจะ work ไหมอ่ะนะครับอ่าก็เป็นคำถามไว้เฉยแต่ถ้าถ้าทีมเห็นว่ามันเหมาะสม นั่นหมายว่าเขาก็เชื่อแหละครับว่าจะสามารถปรับจูนกันได้ แต่รายชื่ออื่นก็อย่าเพิ่งมองข้ามนะครับเผื่อจะโผล่มานะฮะ เรนจ์อย่างเงี้ย เฟรสเนด้าแบบเนี้ยเผื่อไว้ครับอาจจะเป็นตัวเลือกแบบดิวดำดิน <laughs> เหมือนเหมือนสไตล์ของลิเวอร์พูลในช่วงหลังที่ผ่านมา รอลุ้นไปพร้อมๆกันแล้วกันครับ คิดเห็นอย่างไรบ้างนะฮะชอบคนไหนบ้างหรือว่าเฮ้ย เชียร์แบรดลีย์เลยครับหรือเฮ้ยอยากได้คนใหม่หรืออยากได้ใครที่นอกเหนือจากนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนกันได้เหมือนเดิมนะครับขอบคุณทุกคนมากครับสำหรับการติดตามนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องของผมนะครับ YakDD ครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ